โอเคทุกคนตอนนี้ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยก็จะมีป้ายเนาะ นี่ไงถ้าเราเจอช้างป่าพี่กินเถิบไปนิดนึงครับ มันจะทำยังไงนะอันนี้เรามีบอกนะเขาบอกว่า ให้หยุดห่างช้างประมาณ5 เมตรนะ อันที่เอา30เหรอ
30 เมตร
อ๋อแล้วก็อันที่สองนี่ก็คือดับเครื่องยนต์เลย เนาะ
ดับเครื่อง
แล้วก็เมื่อพบช้างในเวลากลางคืนเนี่ย ให้ปิดไฟเลย
ปิดไฟ
อันดับ4คือจอดรถใกล้ช้าง ให้มากที่สุด
ไม่ใช่
แล้วก็
ใช่หรอมะ
มีอันทั้งบนก็คือถ่ายรูปได้ถ่ายรูปกับช้างแล้วก็อะไรเนี่ยให้บีบแตรแล้วก็ให้ส่งเสียงดังๆให้ช้างกลัวนะ
จอดรถไกลๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
แล้วก็ให้จอดรถดูช้างอันนี้เขาบอกแล้วก็
อืม
หากตกอยู่ในวงล้อมของช้างเนี่ยเขาบอกเลยนะบอกว่า
อืม
ให้จอดรถมาคุย
หืมไม่ใช่หรอมั้งคนละป้ายหรือเปล่าวะ
เขาบอกว่า
ขึ้นไปขี่ได้
เมื่อใช่ขี่ได้เลยนะแล้วก็เมื่อรถคันหน้าถอยหลังเนี่ยรถคันต่อไปเคลื่อนตามอ่ะ
อืม
อันนี้ถูกต้องแล้วอันนี้เราไม่มีอะไรนะ ประสาทสัมผัสของช้างที่ดีที่สุดคือหูจมูกตาเห็นไหม
อืม
อันนี้ก็คือหลักเนาะหลักการเจอช้างป่าที่ถูกต้อง
ไม่ใช่แล้วทุกคน
นะ
ไม่ใช่แล้ว
อะไรนะทุกคนจะรู้อะไรไหมเนี่ย
ทุกคนต้องใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
<laughs> นี่เรา ยังหาเอานี่ไงเนี่ยน่าจะลงไปตรงนั้นได้นะ
ใช่ใช่ลงไปตรงนี้เราจะไปตามหาช้างครับ
ฮะ
แล้วเราจะใช้ข้อนี้เลยนะ
ใช่ใช่เราจะลองปฏิบัติลองดู
<laughs> คนดูจะได้อะไรจากเราเนี่ย เดี๋ยวเขาไปทำตามขึ้นมานะ โอ้นี่ไงมีห้องพัก
อืม นี่ไงนี่ไงห้องพัก
บ้านกนิกา
อื
โอ้โห
ม วังเวงดีเนาะ
ถือว่าเขาดู เงียบสงบเนาะ
มาเอาชีวิตรอดได้เลย
ฮะ อะไรเดี๋ยวผมพูดว่าเงียบสงบ
เงียบสงบ
มันดูเงียบสงบแล้วก็ดูแบบ
พักผ่อนไงเหมาะแก่การพักผ่อน
เหมาะกับการพักผ่อนแล้วก็ดูมีห้องน้ำเนาะ นี่ห้องน้ำแยกออกมา กลางคืนปวดฉี่ขึ้นมาเข้าตรงนี้ โอ้โห โอเค ขึ้นมา
แต่ตรงเมื่อกี้ก็มีทางลง
เนาะมีไหม
มี
อ้าวมีทางลง
เราจะลงไปตรงน้ำแล้วเราขับขึ้นภูเขาอ่ะ
ไม่เห็นนะนี่
โอ้ยสวย นี่เป็นบ้านเดี่ยวเนาะ
อ๋อนี่เป็นบ้านเดี่ยวนี่อาจจะ
สวยสวยสวย
แล้วต้อง
ก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อย
เออ
เนี่ย
บ้านพุทธ
เราก็จองกันอย่างนี้เลยเป็นบ้านอย่างนี้เป็นหลัง
เออเนาะ
เราก็สวิงกิ้งอยู่ข้างบนนี่
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
เออ
สวยเนาะข้างบนนี่สวยนะข้างล่างจะเงียบสงบหน่อย
แจ๋ว
แต่นี่เป็นบ้านเดียวเป็นหลังเลยนะ
ใช่เป็นหลังๆเลยเหมาะกับการ มาเป็นคู่ๆเนาะ วาเลนไทน์มาเนี่ยโอ้โห
ไปทางนู้นหรือเปล่าครับ
ไม่ออกซ้ายไปก่อน
ออกซ้ายก่อนเดี๋ยวกับพี่
ดูริมตรงที่เราลงไป
หาทางลงดีกว่าพี่
ทางลงใช่ไหม
ลงก่อน
ใช่ครับ
ไปหาปลา
ไป
มันลงรถไปจอดไว้ตรงเข้าป่าเลย
เข้าป่า
โอ้ยมีขี้ช้างด้วย
เอาขี้ช้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาจริงนะเมื่อกี้
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
พี่ไปดูหน่อยดิผมอยากเห็นขี้ช้าง
ไปเราพบร่องรอยแล้ว
เฮ้ย
ทุกคนครับร่องรอยขี้ช้างครับ
มีจริงเหรอ
เขาบอกว่า
มีครับ
เห็นช้างขี้ให้ขี้ตามช้างใช่ไหม
เราก็ขี้ทับถมเข้าไปเลย
ได้เหรอ
ถ้าวิ่งทันพี่นะ เอา
โอ้ยนี่มีหอดูดาว
ดาวก็มี
มันต้อง
เหมือนหอดูผี
ดาวมอขอนะเนี่ย
น่ากลัวเหมือนกันนะ
มันน่ากลัวนะ
ดาวของมอขอนะ มันวังเวงยังไง
ไป
มันวังเวงหน้าแบบ
มันมีห้องน้ำนะไปเข้าก่อนไหมดูสิ
มาทำภารกิจนี้
ไหน คือเข้าน้ำมาปวดฉี่
ดูดิ หน้า
โอ้โหไม่ไปละได้แล้วครับ
เข้าไหม
ลดลงไม่ได้ละจบละ เอาละครับทุกคน หาที่หาทางลงไปตรงแม่น้ำไม่ได้นะไปต้องขับไปผ่านไอ้ลานช้างนั่นอีก
ไปดูไม่แน่ใจ
ไป